ทะเลใสใจมันสุขสบาย
ตอนนี้เราก็มาถึง
คลื่นเบาๆพอ
ที่ Blue Grotto นะคะ
ผ่านกาย
ตรงนี้เป็นทะเล
แสงแดด
สวยๆเลยนะคะ
เคียง
วิวทะเลสวยมากค่ะ
วันดีๆ
ชอบมาทานกาแฟแล้วก็มาเดินเล่นที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่าบ่ายโมง
น้ำใสเงาเป็นประกาย บนนภาฟ้าสีครามใส
เดี๋ยวนะคะ
อากาศเย็นเดินสบาย
โอ้
สุขใจในวันสบายอายทะเลนั้น
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามของที่นี่นะคะ
ภาพฝัน
ก็อากาศ
ความฝันที่เรานั้นตามหา
จะ แดดก็ อ่ามีแดดนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนมากนะคะ
สบายทุกเวลานั้น
อ่าเดินเล่นได้นะคะ
รักในวันที่ได้มา
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบองศานะคะเพื่อนๆ
นั่งมองฟ้าและทะเลอันเกิดรู้
เดี๋ยวเราจะ
คลื่น
พาไปชมวิวทะเลกันค่ะ
นุ่มนวลกระซิบที่หู
มาใกล้ๆตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวทะเลอะค่ะสวยงามมากเลยนะคะ
ในใจฉันมันพรางพราว ความสุขในวันนี้ เธอและฉันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ
ทะเลสวยเป็นพยานรัก
อ่าจะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เห็นเขาอ่าขึ้นเรือนะคะเข้าไปชม Blue Grotto กันนะคะ
ที่ฉัน
ช่วง summer นะคะ จะไป Blue Grotto ได้ แต่ถ้าเป็นช่วง winter เนี่ย จะไม่สามารถไปได้นะคะ เรือ
มองนภาจังหวะ
อ่าเล็กๆแบบนี้ค่ะ
หัวเราะ
จะไม่สามารถโต้คลื่นไปได้นะคะ
ไรรำทั้งใส ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส
อ่าเห็นนักท่องเที่ยวนะคะเยอะเลยนะคะ
รักนี้ไม่เคยลืมเลย
อ่าโบกมือให้ด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมีเรือต่างๆที่อ่า สามารถ อ่าไป
หนาวร้อนหรือ
ที่ Blue Grotto ได้นะคะเพราะว่าคลื่นไม่แรงนั่นเองนะคะช่วง
จังหวะ หัวเราะ ไรรำน้ำใส
summer เนาะ แต่ถ้าเป็นช่วง winter นี่โอ้โห
ท้องฟ้าแจ่มใส รักนี้ไม่เคยลืมเลย
มาที่นี่ช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วง winter ลมแรงมากนะคะ แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงอ่า summer แล้วนะคะ ก็อ่าอากาศดีนะคะ แล้วก็ลมไม่แรงนะอ่า อันนี้ก็จะเป็นดอกหญ้าเล็กๆนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางนะคะ ให้เราสามารถเดินชมวิวได้นะคะเนี่ยค่ะ เราเดินชมวิวได้ เรือก็จะ เรือที่ไป Blue Grotto อะค่ะ เขาจะเลี้ยวเข้าไปเทียบท่าตรงนู้นนะคะ อ่า ตรงนู้นเป็นที่ขึ้นเรือนะคะ เนี่ย เป็นวิวที่ดีมากค่ะ มาดามมาทุกรอบก็จะต้องมาถ่าย แล้วก็พอกินกาแฟเสร็จทานอาหารเสร็จเนี่ย ก็จะต้องมาถ่ายภาพวิวอะค่ะ เดินชมวิวนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ต้นไม้นะคะ คล้ายๆกับเอ่อ คล้ายๆกับ เป็นสายพันธุ์เหมือนกระบองเพชรอะค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลย ก็จะมีบันไดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เดินลงไปชมวิวข้างล่างได้อีกนะคะ ถ้าใครมา มอลตานะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ หรือจะ นั่งเรือ ไปชมบลูกลอตโต้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีเรือไว้บริการเนาะ เห็นไหมคะ เป็นวิวที่ดีมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงหน้าหนาวน้ำจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นหินเหล่านี้ค่ะ เป็นหินที่น้ำกัดเซาะนะคะ มีคนนั่งตกปลาด้วยนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะ นักท่องเที่ยวก็สามารถลงเล่นน้ำ ลงดำน้ำได้นะคะ เห็นมีนักท่องเที่ยวดำน้ำด้วยนะคะ คลื่นลมไม่แรงเราสามารถดำน้ำได้นะคะ มีคนตกปลา มีคนเล่นน้ำ ดำน้ำกันได้เลย นะคะ ทะเลเป็นสีฟ้านะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ น้ำทะเลก็จะเป็นสีฟ้าสวยเลยนะคะ เป็น โขดหินที่น้ำกัดเซาะนะคะ สวยงามมากค่ะ เรือของนักท่องเที่ยวมาอีกลำแล้วนะคะ เขาไปเที่ยวบลูกรอตโต้กันมา โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปที่อื่นกันต่อค่ะ อันนี้เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ เป็นวิวต้นไม้สวยๆ โอเคค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรถเอ่อ ไว้รถพยาบาลนะคะ ไว้ให้ความอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะมีเอ่อ ร้านขายของนะคะ ขายชุด โอ้แต่ว่าชุดแพงนะคะ มาดามคิดว่าแพงนะ เพราะว่าเอ่อเหมือนชุดที่ขายแถวพัทยาบ้านเราเลยค่ะ แต่ราคาเนี่ยอัพขึ้นเป็นสิบเท่าเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs>
ถัดไปเป็นท่าขึ้นเรือไปบลูกลอตโต้นะคะ เคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วไปเที่ยวชมความสวยงามของบลูกลอตโต้ เป็นความสวยงามที่เกินจะบรรยายจริงๆค่ะ สามารถเลื่อนชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้ รับชมตั้งแต่การซื้อตั๋ว การลงเรือ และความสวยงามของถ้ำต่างๆ เป็นความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสรรสร้างสวยงามมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้ สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปถัดๆไปของพวกเราได้ See you next time บ๊ายบาย
ทรงจำไม่มีวันจาง